ไปเลยนะครับผม ไป นี่รถแรงมากนะครับผมโอ้โหแรงมากเลยนะครับ เอาล่ะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DUO Gaming คูณสองกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะครับพบกับเจ้าโจคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ลุงจรมาด้วยนะครับผม นี่วันนี้ลุงจรก็มานะครับวันนี้ลุงจรมากับรถกระบะตู้ทึบนะครับผม นี่วันนี้ลุงไม่ได้ลุงจรไม่ได้เจอเจ้าโจนะครับผมว่าเจ้าโจช่วงนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ก็ได้รถยนต์ใหม่นะครับแต่ส่วน คันเป็นดีแม็กเก่าๆคันสีขาวนั้นเป็นของลุงจรนะครับลุงจรเป็นลุงจรไปยืมรถลูกยืมรถคนงานมานะครับ อ่ะ ก็วันนี้เราจะขับรถ ตะเราจะให้ลุงจรขับรถตามเจ้าโจนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ไม่มีมอด คนขับรถตามนะครับผมอ่ะก่อนอื่นตั้งค่าก่อนเอาให้มันเลี้ยวได้สบายสบายนะนี่เอาเป็นปุ่มบุตตอนนะครับ นี่ออกไปเลยนะครับผม นี่ออกตัวไปเลยนะครับผม นี่ก็เรา กำลังจะขับรถไป นะครับวันนี้ก็ ให้คนขับรถตามเรานะครับแต่ไม่มีมอด คนคน คนตามขับรถนะครับผม เอาแบบมี เอ็น พี ซี มาตามเราขับรถนะเราไม่มีมอดจริงๆเลยนะ แต่ถ้าผมหาได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับผม ไปไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้ลุงจอนั้นขับตามเองดีกว่านะนี่เมื่อกี้ดิฟนะครับผม ก่อนรถมันแรงนะมันแรงจัดนะครับผมเขาทำยังไงให้มันรถมันแรง นะครับ นี่ไปเลยนะครับผม นี่ไปไกลเลยนะวันนี้ นะครับผม อ่ะแต่ยังให้ผม ทำคลิปอะไรต่อนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม เม้นเป็นแบบไหนก็ได้นะครับผม ลองมาให้หมดนะครับผม นี่ไปไปนะครับผม ก็รู้สึกถือว่าเราทำได้นะครับผม ก็เราชอบเกม จี ที เอ San แบบ จี ที เอ รถ แต่งนะครับ ชอบมากที่สุดนะครับผม ก็ รถคันนี้ถือว่าแรงนะครับผม แรงจัดนะครับผม ก็ผมไปลองขับแล้วมันก็แรงเลยนะ ก็ใครอยากได้คันรถคันนี้นะครับผม ไปโหลดช่องกร จี ที เอ ได้เลยนะ หรือไม่ก็โหลดช่องผม นะครับผม ไป ยาวไปยาวไปนะครับผม นี่รถแรงนะครับผม รถถือว่าแรงมากเลยนะ วิ่งไปไกลที่สุดได้นะครับผม นี่ร้อย นะครับผมเมื่อกี้เลขไมล์มันเร็วมากนะครับผม นี่ก็เรานับอาจจะทันอยู่ มั่งนะครับผม นี่เราไปไกลมาก นะครับผม รถถูกสำหรับรถแรงนะครับผม นี่ไปหน่อยนะครับ ผมก็ผมมีปัญหาคือพูด เวลาผมพูดก็ มันอาจจะซ้ำๆไปหน่อยนะ ก็ผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ผมพูดก็ถือว่าอาจจะดีสุดไปไกลขนาดนั้นได้เลยนะ ก็ส่วนลิงก์โหลดเกมนะบอกไปแล้วนะ ไปดูช่องผมได้นะครับ บอกไปตั้งนานแล้วนะ ไม่ได้ยินเหรอ มีคนเม้นอีกแล้วนะ แต่ถ้าอย่าเม้นสำคัญก็การคอมเมนต์นะครับ สิ่งสำคัญนะครับผม ก็เม้นก็เม้นดีๆเลยนะครับผม ก็ห้ามเม้นแบบห้ามด่าในเม้นนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแบน แบนคนที่เม้นเลยนะ อ่ะก่อนอื่นปรับเวลาเอาเป็นเจ็ดโมงนะครับ ไปหน่อยนะครับผม นี่รถเริ่มแรงขึ้นเลยนะครับผม นี่ไปไปนะครับผม ก่อน ช่วงนี้ก็ตอนแบบเหมือนแบบวันที่ สิบห้า กรกฎาคมปี ปีนี้นะครับ ปีหกแปดนะครับ เจอฟ้าร้องอย่างรุนแรงมากนะครับ ฟ้าร้องใกล้ๆบ้านเรานะ จนเรา ร้องไห้ไปหมดเลยจน แต่ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องเราร้องทันทีนะ นี่พยายามเหมือนจะร้องไห้เลยนะสำหรับฟ้าร้องแรงนะครับผม นี่ปิดหูแล้วก็ร้อง มาเลยนะครับผม ไป ยาวไปยาวไปนะครับ นี่ทำไมผมชอบตัดฉาก เวลาเล่นเกมบ่อยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าบางคลิปก็มีบาง บางฉากก็มี รถยนต์ชนกันนะครับผม แล้วก็มีปัญหานะครับรถหยุด ไม่ไปนะครับก็ต้องเลยตัด ฉากบางส่วน ออกไปนะครับผม ฉากแบบมีเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะแต่ถ้าคลิปตลกผมก็จะทำเอาให้มันอุบัติเหตุ นะครับเอาแบบเป็นแบบคลิปเป็นแบบดีใจนะครับผมเป็นคลิปตลก นะครับ นี่เป็น เป็นเรียกว่าอะไรนะเป็น เหมือน comedy นะครับ ก็ บางฉากผมก็ทำเป็นฉากภาพยนตร์นะเป็นฉากในหนัง นะครับ ผมทำได้นะ บางคนบางผมก็ผมอาจจะทำ ดีอยู่นะ ประมาณนี้ไปเลย นะครับ นี่เราจะไป ทางนี้นะครับก็หรือว่าลุงจร ตอนนี้ก็กำลังขับรถตามอยู่นะครับ ตามเจ้าโจนะครับผม นี่เราไม่ดูข้าง หน้าหน้านะครับผม ไม่ใช่เราไม่ดูข้างหลัง เราไม่ดูข้างหลังเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้ลุงจรนั้นขับรถตามเอาเองเลยก็ได้นะครับผม นี่ไปเลยนะไปทาง นี้นะครับผม ก็ช่วงนี้รถแท็กซี่ ในเกมก็บางพื้นที่ก็มีน้อยบางพื้นที่ก็มีเยอะนะครับสำหรับเกมนะครับผม นี่ไปหน่อยนะครับ ก็ผมทำเป็นแบบนั้นได้นะ นี่ เราจะขับรถไปไกลๆเลยนะ ขับให้เป็น แบบถึงที่เลยนะเป็น แบบเรียกว่าอะไรนะเป็นอ๋ออ๋อ ก็จะทางด่วนนะเวลา ขับรถไปมอเตอร์เวย์เป็นแบบพวก นครราชสีมานะถนนใหญ่ไปไกลมากก็คือกรุงเทพมหานครนะครับใช้เวลาเดินทางโอ้โหนานพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ ก็เราชอบ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ จี ที เอ มากกว่านะเพราะว่า จี ที เอ มันมีหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นขโมยรถยนต์ทำฉากทำหนังทำเป็นโอ้โหเยอะแยะมากเลย นะครับ นี่เรื่องความอันตรายนะครับผม นี่อันนี้เราก็ขับ สุดๆนะครับเวลาขับรถในเกมผมก็ทำเป็นแบบเลี้ยวไลท์ สักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เราทำได้แค่นี้นะครับเพราะว่ารถมันแรงมากเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวนี้เราจะมาเทส ทดสอบรถนะครับ รถจะขับแรงไหมนะครับผม นี่ไปเลยนะครับผมไป นี่รถแรงมากนะครับผมโอ้โห แรงมากเลยนะครับ รถมันรถกระบะก็แรง อยู่เลยนะครับผม ก็ผมก็ทำ คลิปให้มันตลก นะครับสำหรับรถยนต์แรงรถยนต์ บินได้นะครับผม สำหรับคนสำหรับ กดปุ่ม power นะครับมันก็รถก็จะบินไปเลย นะครับผม ไปกันทุกคนนะครับผม ก็ถ้าเกมเด้งเมื่อไหร่ นะครับเล่นแล้วมันเด้ง เกม จี ที เอ San มันเด้งเมื่อไหร่ก็ ถามผมได้นะครับเม้นมาหาผมได้เลย นะครับ วิธีแก้เกมเด้งก็คือเปลี่ยน ซี พี ยู นะครับผมแล้วก็เล่นได้เลยแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็เด้งบ่อยนะครับแนะนำทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะให้มันเล่นได้นะครับผมอ่ะ ถึงแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนนะครับผม นี่ดับเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวรอลุงจรนะครับลุงจรกำลังขับรถอยู่ นะครับผม ตอนนี้ลุงจรกำลัง โมโหเจ้าโจรนะครับเรื่องขับรถ แรงมากนะครับผมก็วันนี้เราไม่พากเสียงนะครับเราพากเสียงเป็นได้นิดหน่อยนะครับผม เราไม่พากเสียงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับพวกเราขอตัวลาไปก่อน See you again บ๊ายบาย